สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรถยนต์ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที Next Gen นะครับ หรือ หรือ Everest Next Gen ก็ได้ หรือรถ Ranger Next Gen ก็ได้นะครับ ซึ่งที่มีจอมาแบบนี้แต่ไม่มีกล้องรอบคันมาให้จากโรงงานนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวกล้องตัวนี้ เท่าที่เราเล่นลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นมีค่อนข้างเยอะมากกว่าของที่ติดมาจากโรงงานนะครับ และตัวกล้องตัวนี้เป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ไม่ใช่ ซี วี บี เอส เนาะ เพราะจอมันรองรับ เป็น เอ เอช ดี ได้เลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่ะเรามาดูเรื่องหลักการใช้งานก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรูปรูปรถอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุน นี่เห็นไหมฮะ ถือว่าโอเคนะฮะ smooth มากนะครับ ลื่นด้วยจอของ Ford ด้วยแล้ว ติดตั้งกับชุด กล้องรอบคันตรงรุ่นแบบนี้แล้ว work มากนะครับ อ่ามุมมองก็สามารถกดได้หลากหลายนะฮะนี่มุมมองด้านหน้านะครับมุมด้านหน้าก็มีมุมมองอยู่สองมุมมองให้กดนี่นี่ด้านหน้าปกตินะเส้นก็จะเลี้ยวแบบนี้ปกตินะครับ เนาะ แล้วก็มุมมองด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังเนาะ ก็ได้อีกมุมมองหนึ่งอีกก็เลี้ยวเหมือนกันนะฮะเส้นเลี้ยวนี้ ใช้งานง่ายนะครับ อ่าด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตัวนี้ก็จะเห็นล้อนะฮะเป็นล้อแต่งนะครับ นะเวลาเราเลี้ยวเห็นไหมฮะก็จะเห็นล้อนี่ เอา ด้านขวานะครับเห็นล้อแบบนี้ อ่ะ โอ้ถือว่าความปลอดภัยนี่ โอเคมากเลยนะครับตัวเนี้ย นะแล้วก็ นี่มองมุมมองด้านบนแบบนี้นะครับไอ้ตรงที่ดำๆนี่ก็คือ อ่าล้อนะฮะล้อของลูกค้ามันยื่นออกมาจากตัวโป่งนะฮะมันทำให้เห็น ล้อดำนี่นะ นะแล้วเลี้ยวมันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมฮะเส้น โอ้โห ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะฮะอันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เราจะไปนะฮะอันนี้คือด้านหลังมุมมองด้านหลังที่มองจาก ข้างบนลงมาด้านหลังนะขอบดำๆนี่คือล้อนะฮะล้อซึ่งล้อมันใหญ่มาก นะก็คือสองล้อหน้า นี่หมุนอย่างนี้นี่นะครับ ซ้ายขวา เราจะเห็นได้เลยนะครับ เวลาไต่เขาไต่อะไรเราจะเห็นล้อนี่สองข้างวัดสองข้างนี้เทียบระดับได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ มุมมองที่เป็น สองข้างกว้างนะครับ นะครับแบบไต่เขาแบบนี้เห็นแบบนี้ได้เลยนะฮะเห็นสองล้อพร้อมกันนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าการใช้งานก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดบันทึกในตัวนี่ฮะเราเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปก็สามารถบันทึกได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู การบันทึกนะครับนี่มันจะมีโหมดบันทึกตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ไปที่ Interplay ตัวนี้ นะครับมันก็จะบันทึกกล้องทั้งสี่ตัวนะครับ อ่า นี่มันจะบันทึกกล้องทั้งสี่ตัวภาพแบบนี้นะครับ อ่า โอเคเนี่ยไฟล์ที่มันอยู่ในแฟลชไดรฟ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้แล้วก็กดออก โอเคนะครับ อ่าเรากลับมาหน้าหลักตรงนี้อ่ะทีนี้เราขับขี่ดูนะครับขับขี่อ่าสมมติว่าไปนี่ ด้านหน้านะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์เตือน เหมือนของเดิมนะฮะ นี่ฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขึ้นตรงนี้เลยนะฮะสีแดง นี่ระยะกันชน นะครับ นี่แดงก็คือจอดได้ละนะครับ มาดูเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ถือว่าโอ้โหปลอดภัยมากนะครับตรงนี้คุ้มค่ามากเลยนะระบบทัชสกรีนได้ด้วยไหนแม่ขึ้นตรงนี้แหละ นี่ จอดได้ชิดแนบสนิทได้เลยนะฮะ เนาะ ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรฮะทีนี้เราก็ขับขี่แบบปกติ เนาะ จะมอง ในรูปแบบ สาม ดี ก็ได้นะฮะเราก็กดให้มันหมุนไป นี่นะ ก็ดูได้เลยเห็นไหมฮะ ไอสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับกล้องรอบคันเนี่ยในขณะที่เราวิ่งด้วยความเร็วประมาณ สิบหก กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะ กล้องมันก็จะไม่ตัดภาพให้แต่เมื่อที่ความเร็วต่ำกว่า สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาพก็จะตัดเป็น กล้องรอบคันให้นะครับ นี่ความเร็วต่ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกลับรถตรงนี้นะครับ อ่าแป๊บ โอ้โหชัดกว้างมาก ถอยชนก็ไม่รู้แล้วครับอันนี้ อ่ะมาดูนะครับ ว่ามันจะหายไปนะความเร็วนะครับมากกว่าแม้เปิดไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ความเร็วประมาณสามสิบกิโลเมตรอ่ะเดี๋ยวผมจะชะลอนะฮะ อ่า ชะลอมาแล้วอ่าต่ำกว่าสิบหกแล้วกล้องก็จะทำงาน อ่านะครับ จากนั้นมันก็จะตัดภาพทิ้งไปนะฮะ อ่ะก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ นะความเร็วต่ำกว่าสิบห้าเปิดไฟเลี้ยวมา อ่าปกติ นะครับ ความเร็วเกินก็ตัดภาพทิ้งไปนะครับ โอเคในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ตัวนี้ก็คือรถมีเซ็นเซอร์รอบคัน นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันเมื่อมันไปเจอวัตถุ นะครับ ในความเร็วต่ำ นะมันก็จะตัดเป็นภาพกล้องรอบคันให้นะครับ ปิดไปนะครับ ทีนี้ เราเข้ามาในบ้าน นะเมื่อเซ็นเซอร์มันเจอวัตถุปุ๊บระบบก็จะตัดเป็นกล้องรอบคันให้ นะครับ อีกทีนึงนะครับ ในโหมดปกติ เราขับดี เราเข้าจอดนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัดเป็นภาพกล้องรอบคันให้ทันทีเลย โอเค โอเค